สวัสดีพี่น้องชาวว่าวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีนะครับผม นี่ครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ว่าวติดไฟนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ก็ว่าวส่งทั้งหมดนะครับ ประมาณ 70 ลำนะครับ แต่ไม่รู้ว่าขึ้นบนท้องฟ้าจริงๆ แล้วจะเหลือสักกี่ลำนะครับ นี่ครับ โอ้ สวยงามนะครับ บรรยากาศนะครับ หน้างาน ถนนด้านหน้าก็จะเป็นเส้นอุบลอำนาจเจริญนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ โอ้ คนมาดูเยอะมากนะครับ คนมาชมช่วงหัวค่ำก็เยอะนะครับ ชมว่าวขึ้นก็เยอะนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้มีแต่ว่าวแข่งอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีว่าวเล่นเอามาวิ่งนะครับ ก็เลยจัดระเบียบได้ดีมากครับ ว่าวก็ไม่ค่อยกินกันนะครับ ปกติผมมานี่ว่าวกินกันตลอดนะครับ นี่ครับ มาดูว่าวของทีมงานเสยแย่นะครับ นี่ครับ ตัวแรกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ นี่ตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้เป็นแอกพัฒนานะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ ก็มาอยู่โซนด้านหลังสุดเลยนะครับผม เพราะว่า นี่ครับ อยู่โซนด้านหลังครับ สี่ลำนะครับ เนี่ย สี่ลำนะครับ มีทั้งหมดสี่ลำ ไฟเต็มตัวนะครับ แต่ไม่ติดไฟพลุนะ เพราะว่าว่าววาดลายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทับลายหมดนะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ โอ้ สีสันสวยงามนะครับ นี่ถ้าเป็นมีตติ้งนะครับ จะเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าต้องได้ตามว่าวตลอดนะ นี่ไม่มีตามนะครับ จากที่สังเกตมาตั้งแต่ช่วงสตาร์ทมานะครับ ก็ไม่มีว่าวขาดนะครับ มีแต่เต็มที่ก็แค่หางขาดนะครับผม แต่ว่าวขาดไม่มีนะครับ นี่ประมาณก็สวย สีสันสวยงามตรงด้านหน้านะครับ โอ้ เธอหวานเจี๊ยบ เรื่องนะ เจ๊ะเจ๊ะ